สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ มื้อนี้ตำหน่อไม้กุ้งสดหอยแครงกุ้งสดและปูแสมสดค่ะ ส่วนสินค้าก็มีตามที่เห็นนี่แหละค่ะ มีข้าวปุ้น บักสะตอด้วยค่ะ ขายบักสะตอพร้อมด้วยค่ะ เป็นสะตอแกะนะคะ เป็นสะตอข้าวค่ะ ที่มากินกินนี่คือขายเอง ส่งมาจากภาคใต้เลย บ่แม่นว่าข้อยส่งมาจากภาคใต้แล้วข้อยแกะเอง บ่จ้ะ ส่งให้คุณจากให้ทางภาคใต้เลยค่ะ สอบถามมาได้เลย เดี๋ยวจะทิ้ง QR code ด้วยค่ะ สแกนเลย หน่อไม้สดๆ เลยนี่ นี่เบิ่ง หอยแครง ฮ้อนฮ้อน ซดสะตอกันดูเนี่ย เผ็ดๆ มันสีฉ่ำๆ สะตอเป็นสะตอข้าวของทางภาคใต้ กลิ่นไม่ค่อยแรงมาก อัลฟัลฟา มันชื่ออัลฟัลฟา ถั่วงอก <coughs> กระเทียมโทนดอง กระเทียมโทนดองของเฮามี อย. มีวันเดือนผลิตชัดเจนนะคะ แก้สารพัดโรคคือกัน กระเทียมโทนดองก็มีประโยชน์เยอะคือกันค่ะ ส่วนข้าวปุ้นเฮาเนี่ย ข้าวปุ้นเอง ขายดีมาก บักสะตอเนี่ย คัก ใส่กับหน่อไม้ ข้าวปุ้นก็มี อย. เด้อจ้ะเด้อ ปลาแดกนี่ต้มเอง ไม่ผ่านโรงงาน ต้มเองเลย ต้มเองกินเอง ใส่บักกอกแช่แข็ง กุ้ง ใส่กับน้ำปู มะระ น้ำปูเฮาเป็นสูตรโบราณค่ะ ภาคเหนือแท้ๆ สะตอมาแต่ภาคใต้ น้ำปลาแดกคนอีสานเฮ็ดเอง ก็คือหนูนี่ล่ะเฮ็ดเองค่ะ ดิฉันนี่ล่ะค่ะ กินแซบแบบนัวๆนี่ล่ะ อันใดดีๆ เราก็อยากหามาให้คุณเนาะ คือว่าล่ะ ธรรมดาเราก็กินด้วย เราก็ทานด้วย เราปลอดภัย คุณก็ต้องปลอดภัยคือกัน ฮ้อน อยู่บ้านพักครู แอร์ก็บ่มี พัดลมแฮ่งเปิดแฮ่งฮ้อน แต่อยู่บ้านแม่น่ะ อยู่บ้านโพธิ์ไชยน่ะ ตำบลหนองกวาง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครเนี่ย ปูแสมสด ก็บ่มีแอร์เด้ บ่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็คืออยู่ได้แบบบ่ฮ้อนบ่อ้าวปานนี้ สงสัยเฮาอยู่แต่ในห้อง มันก็เลยฮ้อนติ นอนอยู่ใต้กกบักม่วงกับใส่ตะแคร่นะ นอนในตะแคร่นะ ก็คือพออยู่อยู่ นอนก็มีแต่พัดลม บ่ได้ติดแล้วอยู่เฮือนน่ะเนาะ เฮือนก็บ่ได้อันนั้นดอกค่ะ เก่าแล้วล่ะ แต่มีความสุข <laughs> อยู่แบบมีความสุขเนาะ สิ่งที่มีความสุขก็คือ ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ เจ้าว่าบ่ ขออนุญาตวางไว้นี่เนี่ย กุ้งแกะใส่น้ำปลา หางก็ออกเรียบร้อยค่ะ สะตอ อยู่บ้านแบบนี้บ่มีแล้ว ผู้เฒ่ากินบ่เป็น มีเขียดมีกบพู้นแหละ แนวมันแซบอะ หอยแครงสดแฮง ซื้อมาบ่มีตัวเน่าจักตัว สะตอก็คักๆ ผัดใส่กุ้ง แซบคือกัน หน่อไม้สด ปูแสมสด มีไข่พร้อม ซื้อมาแต่แมคโครแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนแฮงหลายจนนอนบ่ได้ เหนียวโตหมด ตื่นเช้ามาแบบ ห้องนี้มันอยู่ห้องแรก ห้องแรก แดดมันส่องมาใส่ผนังอันนี้แม่นบ่ โอ๊ย นึกว่ามันอบซาวน่า นี่หอบหมอนมานอนทางใต้ต่อ <coughs> คือถามว่าเป็นหยังคือนอนบ่นอนทางใต้ มันก็อันตรายเนาะ ย้านขี้เข็บแมงงอด แซบๆ แซบแฮง ข้างบนนี่มันสิมีสองห้อง อยู่หนึ่ง คนเดียว มีข้างบนสองห้อง ห้องน้ำข้างล่าง แล้วก็ห้องน้ำข้างบนค่ะ ก็ดีอยู่ แต่ว่ามันก็สร้างโดนแล้วล่ะ อันเห็นสีงามๆ จั่งซี้ บางอันมันก็ลอก ก็คือเพิ่นทาหลายรอบแล้ว แล้วก็ปรับปรุง พอปรับปรุงแล้ว พอเฮามาอยู่แม่นบ่ เรามาอยู่ มันก็เก่ามากแล้วล่ะ ปรับปรุงอีก ปูกระเบื้องใส่ เฮ็ดห้องน้ำใหม่ พูดง่ายๆ แล้วความสะดวกสบายของเราอะนะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆ อยู่บ่ได้ ต้องให้จ้างเพิ่นมาเฮ็ด เจ้าก็มีเงินเฮ็ดอะ กดบัตรเครดิตมาเฮ็ดจ้า ฉันบ่อาย ฉันเว้าเลย หมด ถมทั้งหลัง เฮ็ดทั้งหน้า ถมทั้งหน้า ใช้เงิน 60,000 นี่ล่ะ 60,000 คัก บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีหม่องอยู่ ถามสิว่า เอ้า คือบ่เอา ไม่มีหรอกค่ะ มันมีแต่งบส่วนตัวเรานี่แหละ ถามโลดผู้ใดเป็นครูน่ะ ต้องเข้าใจ โรงเรียนบ่มีงบประมาณ มี แต่มันไม่ใช่ มันสิเป็นคนละส่วน คนละสัดละส่วน นานครั้งเขาถึงจะมีงบปรับปรุงมาครั้งหนึ่ง ถ้าเราทนอยู่ได้อยู่ไหว เราก็แค่ทำความสะอาดก็อยู่ มันอยู่ไม่ได้แล้วบัดนี้ ทางใต้มันเป็นน้ำท่วม เป็นแบบอันนั้นนะแม่นบ่ เราก็ต้องเลือกเอาความสะดวกสบายให้เราเป็นธรรมดา อยู่แบบอันตรายเจ้าอยู่บ่ล่ะ ก็บ่อยู่เด้เนาะ แม่นบ่ ห้องนี้ว่างประมาณ 10 ปีได้ มาอยู่ต่อเพิ่น ก็คิดง่ายๆ ก็คือ เรามาทำงาน เฮาสิมาหลายปีอยู่นะ เราเสียซะเหมือนเสียค่าเช่าห้อง เช่าหอ แต่อันสิแพงแน่ก็คือว่าเราเสียในครั้งเดียว แต่ก็ไม่ต้องไปผ่อนเป็นเดือนอีก เพื่อความสะดวกสบายของเรานะ แล้วถ้าสมมุติว่าย้ายไปแล้ว ไม่เสียดายหรอ เฮาเต็มใจที่จะเฮ็ดนะเนาะค่ะเนาะ เป็นที่ระลึกไว้เลย ไม่ใช่แต่ห้องเราทำเด้ เขาทำหมดนั่นแหละ ในเนี้ยเขาทำหมดนะ บอกเลยว่ามื้อนี้ผักมาโซบ่ปานใด เพราะว่าในนี้มีหน่อไม้อยู่แล้ว ต้องแซ่บอ่ะ คัก มีห้องน้ำ ห้องครัวพร้อมเด้ทางนอก แต่ว่าห้องครัวบ่ได้ปรับปรุง เพราะว่ามันอยู่นอกบ้าน แต่ว่าถ่ายให้ดูนะ บ่ต้องเบิ่งดอก ฮกฮก มีแต่กล่องพัสดุกับเกิบ เก็บออกไปแล้วกล่องพัสดุ มันก็บ่ได้กว้างมากหรอก ก็คือแบบ คือแฟลตบ่เขาเอิ้นนะ เอิ้นอิหยัง ห้องครัวก็เป็นห้องเก็บของ ส่วนครัวนี่ก็เอามาเฮ็ดทางใน ข้างในบ้าน เพราะว่าอะไร เฮาเอาความปลอดภัยของเฮานะ พอออกก็ดีดีเด้ ผอ.โรงเรียนนี่ดี ผอ.เสกสรร เพียสา เลาใจดี บ่แม่นตั้งย้อง ผอ. บ่แม่นตั้งชื่นชม เลาดีอีหลี <laughs> บ่ต้องสั่ง ต้องชื่นชมดอก ผู้ใดดีเฮาก็ว่าดี มันเป็นธรรมดา เจ้ารู้ได้ยังไงว่าดีเนี่ย เอา การกระทำเนาะ สอง อยู่ที่ไหนแล้วเราไม่ทุกข์ใจนะ เราไม่ลำบากใจ เราอยู่แล้วมันมีความสุขนะ แสดงว่าหม่องนั้นนะดี คนวัยทำงานจะรู้ ถูกไหมคะ บางคนสิว่า โอ๊ย มาเว้าอิหยังอยู่นี่ รู้แหละ มีคือกัน อยากเว้านะ บางอย่างดีหมดทุกอย่าง อยู่ในเมืองเครื่องอำนวยความสะดวกดีหมด ยกตัวอย่าง ถืกเพื่อนร่วมงานบ่ดี เฮ้ย พออยากลาออก จริงๆ เจอมาหมดทุกอย่างแล้วแหละ มันละ <coughs> มีความสุขอยู่ ถ้าบ่ติว่ามันไกลบ้าน 240 กิโลนี่บ่แน่เด้ อาจสิอยู่ก็ได้ อยู่สกลเนี่ย แต่บ่คิดสิย้ายมาเมืองหนองคายนี่หวา เราเป็นคนไม่มีครอบครัวเนาะ เราก็อยู่ง่ายนะ แต่อนาคตก็บ่แน่ล่ะจ้า ถ้าเกิดมาทำงานมาพ้อพบรักคือเขาเนาะ คือว่าเนาะ <laughs> หัวเจ้าของ <laughs> อยากหัวเด้สู อย่าถือสาช่องนี้เด้อค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ จะมักกินแล้วก็มักเว้าไปพร้อม อยู่ดีมีความสุขนี่ โอ้ย ที่สุด เอามันหมดซะ ค่อยสิบ่นอกคลิป บางทีทำงานถูกกดดัน โอ้ย เป็นโรคซึมเศร้าได้เหมือนกัน จะบอกให้ เป็นหมดทุกอย่าง บ่แม่นบ้าญ้อนทำงานเด้ บ้าญ้อนสิ่งรอบตัวนะ อันนี้แค่พูดให้ฟังเฉยๆ เดือนนี้เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2504 บ่แม่น 64 <laughs> เว้าผิดอีกแล้ว คุณแม่สิเกษียณเดือนตุลา ปี 64 นี่ เว้าไว้เพื่อ 10 ปีย้อนหลังมาดูเนาะ เป็นช่วงโควิดระบาดหนักมาก ตอนนี้คนได้ฉีดวัคซีนซีโนแวค ประชาชนคนไทยฉีดวัคซีนซีโนแวคของ เว้าซะเด้ ยุคนายกประยุทธ์ จันทร์โอชา เพื่อ 10 ปีมาเบิ่งจ้ะ ฉันยังบ่ฉีด ฉันกำลังเลือกหาอยู่ บ่แม่นว่าบ่อยากสีดบักกอก ที่ 10 แซบแฮงหลาย แซบแฮงอีหลี ฮ้อนจนเหงื่อแตกเหงื่อแตน สิไปเซเว่นก็ลงทุนโพด 10 โล ตำใส่บักตอง <coughs> ตำใส่บักตอง แซบเด้นี่ เอาข้าวปุ้นมาลง เอาข้าวปุ้นมาลง แซบ ไปซื้อมาตำเลยปลาแดกนะ สิเป็นแบบนี้เลย บ่มีการผสมน้ำในตำบักหุ่งในครกอีกค่ะ แค่ใส่จบเลย พอก่อน มันหลายแล้ว มันหลายแล้ว ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ นะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ เหงื่อแตก เหงื่อแตก